ร้องทำไมเอ้ยตามเสียงนี้ไปทำไมคะ เอ้ยทำไม ได้กลิ่นใช่ไหมได้กลิ่นอะไรเอามาบุญมี บุญมี บุญมี
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน วันนี้หน่อยจะพาทุกๆคนมาเข้าครัวกับหน่อยนะคะ วันนี้คุณแม่ของหน่อยไม่มีเวลา เพราะว่าคุณแม่ของหน่อยไปอยู่หน้าร้านแล้วนะคะ หน้าร้านของหน่อยก็จะวุ่นวายนิดนึง วุ่นวายไหมมันก็สนุกดีสำหรับลูกค้ากับแม่ค้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หน่อยจะมาทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือข้าวต้มแล้วก็ผัดผักบุ้งแล้วก็ปลาทอดนะคะ ไปดูว่าภารกิจของหน่อยจะทำสำเร็จไหมสำหรับแม่ครัวที่ห่างไปนานมากแล้วนะคะ เหมือนกลับมาทบทวน และก็ทำอะไรที่ง่ายๆในแบบฉบับของหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้กำลังใจหน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปของหน่อยด้วยนะ ไปเป็นกำลังใจให้หน่อยเลย
ที่เราทำมาต้มข้าวต้มนะ นี่ เดี๋ยวรอให้มันเป็นบานแล้วก็พอแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่บาน เดี๋ยวรอให้บาน เป็นวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะคะ คือผัดผักบุ้งที่ที่หน่อยจะทำในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่สำคัญของมันก็คือมีผักบุ้งนะ ที่สำคัญก็คือมีผักบุ้ง นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพริก ทุบนะคะ บุบให้มันแตก แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เต้าเจี้ยวนะคะ ของ ยู เอฟ ซี ที่เป็นเม็ด แล้วก็ล้างน้ำให้มันจืดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ที่สำคัญของหน่อยก็จะมี ตัวนี้นะคะ รสดีผัดน้ำมันหอยนะคะ หน่อยไม่ได้ใส่น้ำมันหอยแต่ใส่ตัวนี้แทนนะคะ คือหน่อยจะเอา คือเป็นคนง่ายๆเนาะก็ใช้ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าหน่อยทำยังไงบ้างนะคะ
เหมือนเดิมนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำมันผัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันผัด ใส่น้ำมันผัดลงไปนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอเนาะ เพราะว่าหน่อยไม่ค่อยกินน้ำมันนะคะ โอเค ร้อนได้ที่แล้ว ใส่ลงไปเลย ผักบุ้งฝีมือหน่อยเองนะ เพราะว่าหน่อยก็เป็นมือใหม่หัดผัดเนาะ แล้วหน่อยก็ใส่นี่เลยนะ น้ำปรุงรสนี่ ใส่ไปเลย โอเค มาดูกัน ผัดผักบุ้งฝีมือหน่อยนะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวรอจนสุกนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของหน่อยบานและ หน่อยก็จะพอละ เอาแค่บานเม็ดบานพอ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักบุ้งของหน่อยแล้วก็ ปลาทอดผิวสีน้ำผึ้งอ่ะเอ้ย แล้วก็ข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ของหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทานได้ไหมนะคะ เดี๋ยวไปทานพร้อมกันเลยนะ
ทำไมไม่ได้
เวียนหัว
อืม
ทำไมแม่ไม่ลองชิมปลาสีน้ำผึ้งหนูอะ
อืมแม่จะกินอะไรแม่ต้องกินให้มันก่อน อืม
มีพอชอบกินไม่ดี แม่ตักใส่ ตักนี้ ตักนี้ ได้อีกถ้วยนึงกระตื้อหนึ่ง หนูไม่ได้ใส่ซอสอะไรเลยแม่หนูใส่ซอสผัดไปอย่างเดียว
เอาไว้สุกมัน
อะไร
เอาใส่ผักบุ้งนะ ชอบกิน
ผัดใหม่ด้วย
ไม่มีแล้วเน่าเลย
อ่ะหนูผัดทางนั้นหนูผัด หนูก็ผัดหมดกันเลยที่เอามาจากนู่น
ใบเบยเน่า ไม่คัดนะ
เค็มแล้ว ไม่ได้ใส่อะไร
คือต้องเอาออกไป
แล้วหลังต้องเอาน้ำมาลอง ไม่ลองแม่ก็ไม่ให้เรา ไม่เห็นของไอ้เบิร์ด ต้องเอาออกไปตากแดดนะ มันเริ่มเค็มกินไม่ได้